สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดี ที่ 13 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 ครับ มื้อนี้เป็น วันสงกรานต์ วันปีใหม่ไทย นะครับก็มื้อนี้ก็มาอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดเลยของเฮาครับ มื้อนี้งัวเบาบางนะจังหน่อย นะครับพี่น้องก็ นายห้อย เพิ่นกับพี่น้องลูกหลานมาจากต่างจังหวัดนะครับก็คงที่ อยู่กินกัน ก็มีเพิ่นมา เล็กน้อยครับมื้อนี้มีงัวประมาณ10กว่าโตนี่ล่ะ ผู้ซื้อหลายก็งัวครับมื้อนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวสินำเรียนราคางัวให้พี่น้องฟังว่าเป็นไหน สนามบ้านดอกไม้มื้อนี้ นะครับ มีกล้วยแม่กับลูกอยู่ครับ
เล่มมันเล่มได้อยู่หรอก
สำบายดีครับสำบายดีครับเป็นยังไงสำบายดีครับสำบาย
เอาสวัสดีครับ เป็นตัวนั่นอยู่ดอก ไผจะกล้าขายงัว15เดียวนี่
อันนี้
งัวหมื่นกว่าบาทเนาะ
งัวท่านเสียบ่
ครับ
ยังไงจักบาท
เดี๋ยวเราเพิ่น4,000
ไอ้น้องคุณก็ได้ขายได้อยู่นี่แหละ
4,000 คือ 14,000 คือ 24,000
14,000
หมื่นเนาะ
ว้าย
ง่วยแล้ว
ยายไหลให้เราเท่าไหร่บาท
เหนื่อยออกเดี๋ยวมันก็กวางบักเก้ไปที่พื้นที่
ยายไหลให้เท่าไหร่
ไอ้3,000พอนะนั่นผมว่า อย่าเสียใจอย่าข้าง เอาคนแข่งรถ หาผู้นี้กล้าขายหาผู้นี้กล้าซื้อ
เอาอัดเสียอดเอาเงิน
เป็นตะคือ
เบี้ยเครื่องมันไปนี่
มันแพงอยู่1,000บ่ทันได้แพงเชิง
กัน
เอา
ได้ขาย
ไปเอามองกันเทวดาเพิ่นมานั่นไป
เอา เอา
มันจังแล้วนั่นไปผมขาย
มันต้องได้นี่ครับนี่
บ่มีดอกว่า
อย่าจงได้ขันจงเจ็บเป็นรถไปอีหลีเด้
ไป
เจ้าเลยว่าที่ซื้อได้นี่
เอา
อีก500ครับ
ไป มันได้ขายตัวคู่ออกไปแล้วซื่อหรอกก็ผมสิขาย
ครับ
แพง
ผมเอามา
แพง500น่ะ
ว่าแพงแล้วว่าตัวนี้
มันบ่แพงดอก
แม่นว่าหยัง
เอาบ่หูซื้อผมก็บ่แพงนี่
ก็หมื่นนี่บ่แม่นหลักสอน
เออ ว้าย
เนี่ยด้วยกันมึงเนี่ยอันนั้นกับมึง
คันบ่เอาทำนี่ให้แกนใดอันมันลูกจะว่าเอา
มันเป็นตัวล้อตัวเลิก
ผมจะเอาไว้ดอกนายก
เอาตัวเนาะบ่เอา
ผมหูจักแล้วล่ะบ้านนี้ บ่เอาผมเอาก็ได้ดอก
เออ โอ้ย
บ่เดี๋ยวเด้อ ผู้ขายซื้ออะไรเอากำไรได้บ้านนี้
พอซื้อเยอะนี่ไรแม่นบ่ เฮ้ย
ไปหาซะอีก
ตัวเป็นซื้อน้ำบานมึงเนี่ย
มันลองเบิ่ง
เขาบ่ไล่ดีอ่ะ มันเป็นตัวเล็กตัวถือขาหมูตั้งไก่หรอ
เอา
แต่หมูกันเขือ
อันเสียวมาตัวเดียวติมื้อนี้
โอ้มาสองตัว
ใส่ตัวหนึงขายแล้วบ่
ลงรถอยู่ข้างทาง
เออก็เท่านั้นละอันนี้เดี๋ยวก็ได้ขาย
ไม่ใช่สงกรานต์
เดี๋ยวนี้ก็ได้ขายนี่
ก็เลยเหลือตัวนี้
บ่ขอเบอร์โทรเดี๋ยวกันเนี่ยไหลก็สิเอาอยู่นี่ราคานี่
แต่มันได้ขายตัวกูก็ออกไปแล้วขายออก
บัดดีครับงัวไผนอนนี่ พอได้ลูก 30,000แม่สาว สูง130บวกไปละ30บวกอยู่ เงาดีอยู่ครับ
ใบมีหลอด
มันผสมกันติล่ะ
บ่ครับอันนั้นลูก
ลูกไผนี่
ลูกของพุทธันครับ
ลูกพุทธัน ติดบท เล็กน้อย รับประกันตำหนิทุกอย่างนั่นล่ะ30,000 บาทครับต่อรองได้ บักน้ำบ่ เบื้องไทย ของเพื่อกระดำ ต่อรองได้เนาะลูกเนาะงวดจะใส่ลูก
ว่านั้นจากเจ็ดครับ
รับส่งเพิ่นจังโลห้าพี่น้องเพิ่นซื้อ
ร้อยนี่นะครับ
ต่อรองได้เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทรละ
098
098
439
439
8731
8731ห้อยหยังลูก
เฟรมครับ
ห้อยเฟรมจากเกษตรวิสัยเอามันมานะลูกเด้อ นี่ครับไผมักน้ำเพิ่นครับ แม่สาว เงา ต่อรองได้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยากได้เท่าไหร่กันพอลุงนี่ 19,000อ่ะ ไง
บ่แพงเลยว่าผม
พอลุงมันผสมไป
ผสมแล้ว
ผสมไผ่
ผสมปลา
ผสม
โอ้ซื้อๆเนาะ เอาผสมปลา
จักเดือนแล้ว
3 เดือน 4 เดือนเขา
รับประกันให้เพิ่นไป
บ่ได้รับ
19,500 ถือ 19,000 ซื้อ
มันก็คน ขาย
มื้อ
เราก็ไทย500
<laughs> สาธุ <laughs> เออ
การได้วัง15นี่เป็นไหนแจกมันบ่500
ฮะ
ไอ้ เราให้โลก
โอ้งามเลยครับ 19,000 โอ้เป็นตาซื้อไปเลี้ยงครับพี่น้องเอ้ย
อาจจะไปส่ง เอาไว้ละ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
บัตรสิแล้ว
บ่ทันประกันตาทอง
ไปซื้อไปแล้วมันจะเอาขึ้น
ว่า คัน
ขาทก ขาจอก
ขาจอก มันจอกโดนวะ
บอกเราไปโลด
ให้ชัดเจน
ชัดเจนจังบ่นี่
มันบ่ได้เกี่ยวดอกมันออกลูกพุ่นเอาลูกมันพุ่นดอก โอ้หางก็ยาวดีอยู่นะครับ
งาม นี่
มาไผมักน้ำบ่ได้ผมก็มักอยู่นี่เบิ่งเอาเด้อครับงามใส่ได้อยู่ ต่อรองได้อีกบ่พ่อลุง
ได้
เออต่อรองได้อีกเสยรับส่งเพิ่นจักโล
เกิน5 โล
5 โล มันนี่ไปฮอดมันอันยังเรื่องนี่ตัวสิ
เออครับนี่ ผู้นั้นมาเขียนเอาต่อ
หมู่นั้นก็มาเขียนเอาต่อจูงยางกันเลยเนาะ เอาฝากเบอร์โทรพ่อลุง
อ้าวบอกให้
063
063
140
140
0093
0093ห้อยหยัง
ไปเนาะ
หอยเน่าหอยเน่า
ห้อยเน่า
ติดต่อ
พี่บ่เป็นผู้สิติว่าเน่า เอามันหมานพ่อลุงมันหมาน
นั่นมานี่เลยหัวหน้า
ฮะ จ้างกันแล้วบ่
นี่เลย
ก็สิเอาแล้ว
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันผมสิเอาผู้ใด
โอ้ยกะเอา มันงามอยู่ก็ซื้อเอาซะให้ฟ้าวซื้อไปเลี้ยง
ขายรถผู้ใด
ก็ท่านเอามาขายมาแต่ปะลุก
หัวใจ
เอาได้ขายแล้วครับ
ใกล้บ้านมันเลย
นับเงินให้กันล่ะตัว สวัสดีครับ สวัสดีครับเสียใน อันนั้นอันนั่งรถจะได้คนสวยของเสียวัด
ดูนี่
เฮ้ย
ยืนบ่ได้พะนะ
เป็นหยัง
มันเป็นเวิงวางพะนะนั่ง แล้วก็มาถอน
โอ้
หนู
เป็นศาสตร์บ่ล่ะเป็นศาสตร์บ่ล่ะเสีย เดี๋ยวไปเอายารถเด้อ
ถ้าใส่เบอร์ดอกตัวนี้ ถ้าไพ่เป็น
ใส่ละบาทของเสียได้เลย
สามตัวนี่แหละครับ
ตัวนี้เอาจักบาทเนี่ย
เป็นบ่เบานะ
ตัวละหมื่นกว่าเหมือน
กลัวเท่าไหร่
อีนั่นเอา13
นั่นเสียกอบให้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
อ้อมแอนเอา14
เสียกอบให้
อันนี้16,000
เราเท่าไหร่ตัวนี้
ลงแล้ว
10,000
แล้วต่อฟ้าขาด
ตัวละพันสองพันนี่ละ
แต่ว่าฉัน ให้หมื่นเดียวก็เดี๋ยวย่อยสายันหรอก
เอามาหลดที่ผูกข้อดอก หมูไว้
ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่ก่อน เสียหน่อย
13ครับ
13ตัวนี้เด้
อีนั่น14
เนี่ย
ครับ
บัตรตัวน้อยก็ตัวนี้คือเจียว14
เสียกเข้าก็สวยซื้อกับมวลอ้อมแอน
สาเปลี่ยนอันสาเปลี่ยนไม่ไหมเนี่ยมันแดงอยู่ดีตัวนี้เด้
มันมีเคียงบดๆตัวครับ เนี่ยเขาซื้อ
ตัวนี้เด้
ตัวนี้15 16นี่แหละครับเขียนนี่ละต่อได้
ว้าวยังไป
ที่ผ่าน
15
เออไอ้มันชัดเจนเอ้ยเจ้าหลีกเด้
ยำข้อมันโลด มันว่าได้แก้ยังนี่
ต่อรองได้ทุกตัว
พวกนี้สั่นเลยพวกนี้ตลักตะหักหนารัก
มาหักหนาสั่ง
เอาแหวนหันเอาพี่ลูก
ด้วนพุ่นเนย มึงทากันเห็ดทาเขาหันกันนะ
เอาแหวน
เอ้ดัน <laughs> เออออมแอมไปหาพอชุดแน่เห็นบ่ออมแอมเอ้ย
อันนั้นลูกละล่า
เอออันนั้นรู้ละล่ะอันนี้ออมแอมอันนี้เด้
แพนเค้กครับ โมเมนพุ่นนี่
สิเออพูดนั้นก็งามมีนางรจนาน่ะ
อันนั้นอ้อมแอน จะหน้า กันไปที่บ้าน
ต่อรองได้วะ
กัดต่อได้ครับต่อได้
กัดเสียกอบต่อคือบ่ให้เล่าซั่น
ไอ้นั่นมันจัดหนักโคตรครับ แต่ซื้อตัวไม่ได้มันว่าจะขายปันกิโลก็ได้
เออ รับส่งมาจากโลคือส่งแต่เมืองสวงวัดสามานนี่
เอาจัก150 โลซะ
ว่าหันได้5 โลพอนั้น ก็เลยบ่ได้ไปส่งกันดอกขายกันแล้ว
ว่ามื้อนี้มันเป็นผักอิสระอยู่
เออสาธุ
เมียปล่อยผี เอา125 โลไป
เอาฝากเบอร์โทรครับเสีย
088 ครับ
088
318
318
2792ครับ
2792
ครับไป
เสียใน
ครับผมจะไปกับห่างน้องออดนี่หรอกส่ง
ขอบคุณครับขอบคุณมันมานอามัน
กลับมานี่จะกินหยัง ตลาดหัวไทยน้อยฉันจอดได้เสียง100 350ซื้อครับ
เท่านั้นแล้วมีเคียงเดียวเท่านั้นละเสียนวด
ผมไปส่งตัว
ครับ
ผมไปส่งหัวตะมานี่
สบายดีสบายดีพ่อลุงสบายดีเสีย อยากได้จักบาท ผสมไปพ่อลุง ผสมไป ว้ยแม่ลูกเดียวนี่45นี่แม่ลูกเดียวนี่
ครับเพิ่นห้อง
โอ้พูดโอ้ลูกเธอก็ลูกแม่เสียวัด
เดี๋ยวไปเยอะหาละแม่
เออมาให้มาเบิ่งกันนะผมเบิ่งมาตัวเดียว แม่ลูกครับ45,000มากินน้ำมันอยากน้ำพี่ครับลูกกับลูกแม่ ลูกก็200สูง120กว่าเด้ครับ45,000แม่ลูก ต่อรองอีกติพะลุงกันบ่45,000นี่ นี่แม่นี่เดี๋ยวพะลุง ใส่ลูกมันตัวใด ลูกมันเด้ตัวใดน้ำอยู่นำกันนี่บ่ ลูกไผลูกมันน่ะ โอ้มันงามอยู่ดิ75,000ครับ แม่นผสมอยู่ไปพะลุง
ก็ถือสมแล้วล่ะแต่มัน
นมจักนมหานม ติง แต่ว่างามยาวอยู่ครับแม่มันสูง140บวกลูกก็130อยู่75,000ต่อรองได้นั่นแหละครับลูกมัน บ่ธรรมดายางเทเลอเทเลอไปพุ่น มันไปกินน้ำอันตัวนี้ลูกไผพะลุงนั่นน่ะตัวยาน้ำข้นนั่น ลูกเอาหลายไปได้แม่นี่กับลูก ฮะ ห้องสี่หากัน สูงร้อย สูสี104ครับ โอ้เจ้าดีอยู่ครับพี่นี่ สูง130บวก35บวก แม่ลูกทั้งหมดเลย1 2 3โอ้แม่ลูกนั่นแม่ลูกนี่แม่ลูกนี่ เด็ดตัวนี้แสดงว่าท้องว่าง โอ้เพิ่งกับพี่น้องนี่ลูกมัน เพิ่นเปิดไป75,000นะครับลูกนะ ลูกเงี้ยวข้าวหนาวเลย75,000ต่อรองไหนครับเพิ่นเปิดไว้ นี่คือลูกเมียนี่ อันนี้ลูกผูนะครับ อันนี้คือเปิดไป45,000นั่นลูกมัน จะเป็นลูกผู้ตัวนี้ลูกแม่ ควบนี่ลูกแม่ แม่ลูก เปิดไปแปดเอ้ย เปิดไป75,000โอ้ งาม ลูกก็อาดลาดเลยครับ นี่ แม่นี่ก็45,000แม่ลูก ลูกก็ลูกแม่ ต่อรองได้อีกเนาะพ่อลุงเนาะ แม่นั่นเด้แม่นี่เป็นยังไงแม่นอนอยู่นี่
แม่นอนบ่มีลูก
บ่มีลูกจักบาทพ่อลุงอยากเอาจักบาท ฮะ ลูกก็น่ะลูก34,000ให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะลูก
ว้าย ขายลูก
แยกลูกแต่พ่อลุงนี่มานี่
แยก มันเป็นลูกสัตว์เลยแยก
สูง140บวกสูง450พุ่นนี่ครับบ่ว่ากันบ่ว่า150แม่น เท่าใดก็34
แม่นครับ
เออ พ่อซื้อไปเลี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ย
ทับเราได้
ทับโตขึ้นทับ
มีใบทับอยู่ใบทับอยู่
ครับผม รับประกันตำหนิมันทับได้จักเดือนแล้วพ่อลุงดิ
ทับในเดือนกว่า
เปิดไป34,000ครับโอ้ยงามอยู่ นี่ลูกตัวนี้ อันนี้ลูกตัวไอ้แม่มัน ลูกตัวลูกผู้ครับเปิดไว้45,000นั่นก็45,000
น้องไงก็ละ
รับส่งเจ้าโลพ่อลุง
กันบ่ไกลก็ส่งกันได้อยู่
ฝากเบอร์โทรไว้ในพ่อลุง
061
061
169
169
2947
2947พ่อหยังก่อ
พ่อใหญ่เทศปั้นขี้เหล็ก
พ่อใหญ่เทพบัญชีปทุมรัฐเนาะเอา
ปทุมรัฐ
มันหมันขอบคุณพ่อลุง มักนำบ่ครับงาม นี่ครับเปิดไป75,000บ่พ่อลุงตัวนี้
ครับ70,000
เฮ้ยพี่น้องนี่มันได้ลูกจักตัวบุญ
ลูกตัวแรกเนี่ยครับ
เออ75,000ต่อรองเลยพี่น้องเอ้ย
นกมันยังไง
อันนี้34,000หมูนี่ก็รับประกัน ตามนี้
บ่มีหยังไปแล้ว ทับได้เดือนกว่าแล้ว
ครับ พ่อลุงสวัสดีครับมาซื้องวดดิพ่อลุง
มาอยากได้อยู่แต่ว่ามันคืองัวหนีมาติดนี่จัง เอาข้อมได้ตาเอาข้อมได้
ราคาพอฟังนี่พ่อลุงเอ้ยก็เบิ่งเอานี่ นั่นแม่ลูกแล้วก็45,000นี่แม่ลูกนี่ก็45,000นี่ ตัวนี้34,000นี่ ต่อรองได้ครับเพิ่นห้องไว้ซื่อ พ่อลุงมักตัวใดจังอันนี้เอา
75คมไง
พอซื้อไปเลี้ยงอยู่ครับ
ถ้าว่าไม่ก็ขายคือดอก
อืม
น้ำมันก็500ก็ขาย
ครับ งามครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิเฮาครับ คลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไปซ้ำนี่ ขอบคุณครับ